ของถ้าเราจะเอา AI มาใช้ในองค์กรเราควรจะคำนึงถึงอะไรนะครับ จริงๆ มันต้องมีในเรื่องของAI Governance Framework นะครับ ก็เป็นกรอบการกำกับดูแลนะทางด้าน AI นะครับ ซึ่ง AI Governance ก็ ในภาพนี้ก็จะมีทั้ง AI Governance Strategy การ implement นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อระหว่างองค์ประกอบต่างๆนะครับ โดย Input เนี่ยมาจากทางด้านในเรื่องของ leadership แล้วก็ในเรื่องของ คนที่เกี่ยวข้องผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ นั้นเวลาที่เรามาใช้เราต้องกำหนดกรอบใหญ่ก่อนครับ ก็ต้องมีตัว AI Vision หรือ Principle หรือหลักการที่ เราจะเอามันมาใช้ ต้องกำหนดในเรื่องโครงสร้างความรับผิดชอบของ ตัว คนที่รับผิดชอบ ตัว tool แล้วก็ AI ที่เราจะเอามาใช้เนาะในเรื่องของ AI โปรแกรมแล้วเราจะใช้ยังไงทิศทางเป็นยังไงนะครับ ทีนี้พอได้แล้วเรามาดูว่ากลยุทธ์ที่การเอา AI มาใช้ในองค์กรของเราอะในเรื่องอะไร เช่น เอา AI มาช่วยวิเคราะห์ การทำงานของระบบอุปกรณ์ของ Cloud IaaS ที่เรามีไหมอะไรเงี้ย อันนี้นี่คือสิ่งที่เราทำเนาะ หรือบางที่ปัจจุบันเขาก็มีแบบเอา AI มาช่วย วิเคราะห์ภัยคุกคามการโจมตีในพวกของ CSOC อะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ วิเคราะห์ในเรื่องของการลงทุนเนาะว่า การลงทุนสมมติ AI เราลงทุนไป 20 ล้านอย่างเงี้ยเป้าประสงค์ที่เราจะได้กลับมาของมันคืออะไร Return of Investment นะครับ มีในเรื่องไหนบ้าง อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่อง สร้างแบรนด์เราด้วยไหม อะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมีคำนึงถึงในเรื่องการประเมินความเสี่ยงและปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นการจะเอาข้อมูลอะไรมาให้ AI มันเรียนมันต้องมีการขอความยินยอมด้วยนะครับ เอาข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ยต้อง protection ข้อมูลด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเรื่องของ implementation ละนะในเรื่องของโปรแกรมในการ implement การติดตั้งซอฟต์แวร์ การเอา ให้คนเนาะของ ข้างในพนักงานเข้าไปเรียนเข้าไปใช้ทำยังไงนะครับ กระบวนการ process ต่างๆเนาะ แล้วก็มีการ enabling component ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีเรื่อง security มีการ ทำให้รู้ว่าเรื่อง ethic นะเรื่องจริยธรรมของการใช้ AI ให้ปลอดภัยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆนะสำหรับ Framework AI Governance Framework ที่เอามาใช้งานนะครับ นั้นกรอบการดูแลในเรื่องของ AI หรือ Generative AI เนี่ยก็ต้องมีเรื่องปรับกลยุทธ์ กำกับดูแลในภาพรวมนะครับ ให้ความสำคัญกับตัว Gen AI ที่เข้ามาใช้และสอดคล้องกับเป้าหมายระดับองค์กรนะครับมีการดูในเรื่องระดับความเสี่ยงของตัว Gen AI นะครับ ต้องอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะครับ มีการทำนโยบายกำกับดูแลข้อมูล แล้วก็การกำกับดูแลการใช้ Gen AI ที่เหมาะสม นะครับในเรื่องการบริหารจัดการข้อมูลปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับนะครับ ต้องมีการระบุประเมินและลดความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นสอดคล้องกับกฎหมายต่างๆนะครับนะอย่างเมื่อกี้ที่บอกถ้าเอาข้อมูลมาใช้ก็ต้องสอดคล้องกับ PDPA นะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ Data Governance ต่างๆด้วยนะครับ มีเรื่องการจัดการเชิงปฏิบัติการ Operational และเทคโนโลยีนะครับที่เอามาใช้นะครับเนาะบางที่ก็เอาตัวซอฟต์แวร์ของพวก เป็นในเรื่องของ Chat GPT หรือ Copilot เนอะเข้ากับตัว Microsoft Office เนอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขากำลังทำกัน แล้วก็ในเรื่องของจริยธรรมสังคมอันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญนะครับเนาะบางทีมันมีเรื่องเขาเรียกว่าการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดและเป็นเรื่องอคตินะครับ ตรงเนี้ยอันนี้ก็ต้องมีการ พูดคุยนะครับ แล้วก็จัดการ รวมไปถึงเรื่องความโปร่งใสความรับผิดชอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมันจะเป็นภาพใหญ่ๆนะครับขึ้นมาก่อน ส่วน threat ของเรื่อง generative AI อ่ะมันก็มีตั้งแต่ฝั่งที่เป็นเขาเรียกว่า ตัวระบบหรือข้อมูลเนาะ data set คือชุดข้อมูลที่เอามา train เนี่ยนะครับก็คือมันอาจจะเป็นไปได้เรื่องของโมเดลที่เอามา train อาจจะมีช่องโหว่นะฮะแต่ถ้าเป็น part ตรงกลางที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ข้อมูลใช่ไหมครับ ก็เป็นไปได้ว่า เช่นเราไปใช้ ChatGPT ไปใช้กับ Microsoft Copilot เนี่ยมันก็มีเรื่อง ข้อมูลที่มันอาจจะหลุดไปในระหว่างที่เป็น supply chain นะครับ หรือว่าถ้าเป็นในบ้านเราเองที่เป็นข้อมูลแล้วมันมีการใช้งานอ่ะมันก็อาจจะถูกขโมย prompt นะหรือ injection ตัว prompt ก็คือตัวคำสั่งที่ป้อน เพื่อให้เกิด ดึงข้อมูลมา บางทีเราเอาข้อมูลของเราอะครับ นะ user เนี่ย user ฝั่งซ้ายเขามีการเข้าไปใช้ prompt ใช่ไหมฮะ เอาข้อมูลของธุรกิจเราเอาเข้าไปใส่ใส่แล้วให้มันวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จมาได้ผลลัพธ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อมูลนี้มันถูกไปเก็บ อยู่ที่ตัว vendor ตัว supplier เนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะหรือบางทีเป็นลักษณะของเครื่องที่ใช้งานถูก jailbreak ก็คือถูกไปแฮ็กไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ยึดเครื่องไปใช้ prompt อันเนี้ยที่เครื่องของ user เรา แล้วก็ส่งข้อมูลของเราอะเอาไปที่ ChatGPT เสร็จแล้วตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดการเขาเรียกว่า indirect prompt injection ก็คือไปเอาข้อมูลที่เราใช้ป้อนนะครับเนาะแล้วก็ได้ตัว result ออกมาเพื่อเอาไป ขายเอาไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีในเรื่องพวกขายชุดข้อมูลลูกค้าอะไรเงี้ยของเรามันก็เป็นไปได้เนาะบางทีเราข้อมูลลูกค้าของเรามาวิเคราะห์ สถิติการใช้งานการซื้อซ้ำอะไรเงี้ยเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเคสที่มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวสถานะที่แบบมีการเอาพวก Gen AI ไปประยุกต์ใช้เนาะ นะครับ ถ้าด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของแบบกลุ่มธุรกิจทางการเงินก็เอาไป เป็นตัวช่วยในเรื่องการ coding เนาะเยอะสุดนะครับ ในเรื่องของ ดูในเรื่องของจัดกลุ่มของ ข้อมูลที่สร้างกำไรนะ การใช้งานในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ได้รายได้กลับมานะครับ ในเรื่องของพวก report regulatory report เนี่ยคือบางทีเอาไปใช้เช่น มันมีมาตรฐานใหม่ๆออกมา แล้วเรามี ข้อกำหนดอันนี้นโยบายมาตรฐานอันนี้ในของเดิมของเรา เราปรับอันนี้แล้วมันไปสามารถตอบโจทย์ได้กี่ regulator นะหรือการที่เรา เทียบ ข้อกำหนดอันนี้กับ regulator อื่นๆเขาเอาไปใช้ในมุมนั้นนะครับรวมไปถึงพวกรายงานของผู้บริหารต่างๆเนาะ นะครับ ส่วนด้านขวามันจะเป็น ตัว use case ที่มี impact ในการเอาไปใช้นะครับที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของพวก forecast เรื่อง budget ต่างๆ โครงการที่ลงทุนนะครับรายได้นะครับ ต่างๆที่จะได้รับหรือค่าใช้จ่ายที่ถูกใช้ออกไปนะครับเนาะอันนี้ก็ยังเป็นในเรื่องแบบเชิง business เชิงบริหารซะส่วนใหญ่ นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้มุมของทั่วโลกเลยนะที่Gartner เก็บมา ถ้าเป็นของในมุมของ ที่ อันนี้ของ ETDA แหละแล้วก็สพทอ และสวทช ร่วมกันเก็บข้อมูลก็คือเขาดูว่าสัดส่วนของการประยุกต์ใช้ AI อะครับเนาะในหน่วยงานภาครัฐเนาะที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ มีใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ใช้ยังใช้น้อยอยู่นะครับ แล้วก็วางแผนที่จะใช้อยู่ประมาณ1นะครับ56 ก็เยอะสุดนะครับ มีแผนที่จะใช้แล้วก็ ที่อาจจะยังไม่ใช้เลยก็ 28%นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์บริการขององค์กร ก็เน้นไปที่ Key Product Service นะครับ ส่วนจะใช้เรื่อง internal improvement process ก็ประมาณสัก 44-13%นะครับ แล้วก็ไปที่ในเรื่องของรายได้ให้กับองค์กร 36%เนาะ อันนี้ก็เป็นภาคในประเทศไทยนะครับที่ ETDA ที่เขาร่วมกันเก็บข้อมูลมา ส่วนเคสตัวอย่างที่เขาเอาไปใช้นะครับ เช่นในมุมของเรื่อง awareness ก็พวกทำสไลด์นะอย่างที่เห็นทำสไลด์ทำแพ็กเกจต่างๆ ส่งอีเมล ส่งโบชัวที่ awareness เนี่ยอันนี้เขาก็ทำได้นะครับ ในเรื่องของ vulnerability นะครับก็ทำ automatic scan นะใช้ tool ใน GenAI tool ในการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็สรุปผลออกมาวิเคราะห์ว่าระบบนี้มันมีช่องโหว่อะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงพวก SIEM เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเนาะอย่างที่เห็นก็คือของพวก Splunk ที่เขามีเอา AI เข้ามา blend อยู่ในตัว Product เขานะครับ เอามาเขียนเรื่องสคริปต์หรือการ automation นะครับ พวก Python พวก Shell Script เนี่ย ก็ลดจำนวนในการ coding ได้นะครับ เป็นจากหลักชั่วโมงเป็นระดับนาทีนะครับ เอามาทำในเรื่อง Code Security Review นะ การตรวจสอบโค้ดอย่างมั่นคงปลอดภัยนะครับ ก็ดูว่าสิ่งที่เขียนไปมันจะเกิดให้เกิดช่องโหว่นะครับ หรือ logic มันวน loop ไหม มันเกิด backdoor ไหมอันนี้มันทำได้นะครับ ในมุมพวก threat hunting นะครับ ก็เอา log ส่ง log ไปให้มัน แล้วก็เข้าตามโมเดล แล้วก็เพื่อ detect พฤติกรรมที่เป็นผิดปกติ anomaly นะครับนั่นเนี่ย นะครับ หรือว่าวิเคราะห์ จุดอ่อนช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นแบบลงรายละเอียดเนาะ นะครับเช่นเกิด SQL injection เกิดจากอะไรแล้วถ้าเกิดอันนี้ สามารถที่จะป้องกันยังไงได้เนี่ยก็คือของจริงแล้วนะที่ปัจจุบันที่เขาใช้กันนะครับ แล้วก็ของประเทศไทยก็มีของ ETDA เนี่ยครับที่เขาออก AI Governance Guideline อาจจะลองไปศึกษาดูได้ก็คล้ายๆกับตัว Framework AI Governance Framework ที่เขาให้มานะครับของเมืองนอกนะครับเขาก็จะมีต้องบอกว่าต้องมี Governance AI Governance Framework นะ ต้องมี Council มีคณะกรรมการกำหนดบทบาทหน้าที่มี competency เนาะเสร็จแล้วค่อยมาดู AI strategy นะครับกำหนดกลยุทธ์ในการประยุกต์ใช้ AI ขององค์กรเนาะมีการแบบประเมินความเสี่ยง จัดการความเสี่ยง เสร็จแล้วก็ไป AI operation นะครับ ก็ต้องทำ AI life cycle ก็คือกำกับดูแลการใช้ AI ตลอดทั้งวงจรเนาะมันก็จะต้องมี บทบาทหน้าที่ของคนที่เอา AI ไปใช้ ไม่ว่าจะเป็น user เป็นฝั่ง technical อะไรเงี้ยนะครับ ที่เป็น operation ต่างๆนะครับ แล้วก็ภาพใหญ่ก็คือเช่น ต้องทำระเบียบนโยบาย AI ให้ชัดเจน มีการตรวจสอบประเมินความเสี่ยงก็คล้ายๆกันนะครับ ในเรื่อง AI governance นะ มีการทำมาตรการ รักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของข้อมูลเนาะส่วนบุคคลที่สำคัญบน AI ต้องมีการเข้ารหัส เสร็จแล้วก่อนใช้ต้องอบรมครับ อบรมให้ความรู้ของผู้ใช้เนาะ นะครับ แล้วสร้างความโปร่งใสสามารถตรวจสอบเอา log มารีวิวได้ว่าเวลาเอาไปใช้แล้วไม่ถูกหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาสมรรถภาพของ AI นะครับ ให้คำนึงถึงตัว ethic แล้วก็ได้ equality อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น toolkit หรือ blueprint ที่อยู่ในตัว AI Governance Guideline เนาะที่เราสามารถเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ มันก็จะมี conceptual guideline ในแต่ละเรื่องนะครับ อย่างด้านซ้ายก็เป็นสไลด์ก่อนหน้านี้ แล้วก็ตัว practical guideline มันจะเป็นลงรายละเอียดว่า ถ้าเราจะเอา AI generative AI มาใช้เราต้องคำนึงถึงอะไร ในการที่ จะทำ นะครับ จะทำจริงเนี่ย เราควรจะดู AI roadmap guideline ตรงนี้นะครับเนาะเราจะทำ AI training data guideline ให้กับตัว AI ทำยังไงนะครับ และนี่ก็เป็นแบบผู้ชื่อ toolkit ที่เราสามารถ ไปดูตัวอย่างแล้วก็เอามา apply ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง ETDA นะครับ เขาช่วยให้ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนาะที่สนใจนะครับ ลองไปศึกษาดูได้นะครับ